สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมมาอัปเดตสวนของผมนะครับตอนนี้ผมก็ได้ปลูก ต้นดาวเรืองไปแล้วอ่าตอนนี้อาจจะมีน้ำขังเล็กน้อยนะครับดาวเรืองก็ลงได้ประมาณ สามสี่ วันแล้วครับเนี่ยครับต้นดาวเรืองทำเป็นระบบน้ำหยดนะครับแล้วก็ไอตัวตรงนู้นก็เป็นอาคารโซลาร์เซลล์ของผม ที่เอาไว้สำหรับรดน้ำประมาณสี่ไร่นี้นะครับ อ่าโอเค แล้วก็ไอ้ท่อดำๆเนี่ยครับที่ตามข้างทางเนี่ยผม ปลูกต้นอินทนิลไว้อยากให้มันสวยงามครับ ก็สั่งมาจากในอินเทอร์เน็ต เล็กๆอะครับ วันนี้คิดว่าผมอาจจะต้อง มีการ ตัดต่อท่อบ้างเพราะว่า เอ่อ วายวาน คนที่จะมาช่วยปิดเปิดวาล์วน้ำในตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นรู้สึกว่าจะ แอบ แอบอู้นิดนึง ก็เลยผมคิดว่าน่าจะใช้ เอาระบบ solenoid เข้ามาช่วยทำงานนะครับ ตัวเนี้ย ตรงเนี้ยครับเป็นจุดวาล์วที่หนึ่ง ตัวนี้จะจะปิดเปิดวาล์วตรงนี้เพื่อคุมโซนด้านล่างเนี้ยครับ พื้นที่พื้นที่ของผมมันค่อนข้าง slope เอียง ค่อนข้างเยอะมากนะครับก็คือทุกครั้งที่ผมเปิดเปิดน้ำบนอาคารเสร็จปุ๊บผมจะต้องปิดวาล์วตัวนี้ เพื่อให้น้ำเนี่ยมันดันขึ้นไปลดโซนด้านบนก่อน พอเวลาได้สักครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที อะไรประมาณนี้พอปุ๊บผมก็จะแค่เปิดวาล์วตัวนี้จริงๆทำแค่นี้ครับพอละเพราะว่าตรงนี้มันเตี้ยทำปิดเปิดวาล์วตัวนี้ มันก็จะได้น้ำทั้งสองโซนแล้วจริงๆถ้าถ้าทำแบบนี้ก็ได้เป็นเป็นการประหยัดตัว solenoid แต่จริงๆแล้วผมสั่ง solenoid มาสำหรับสองตัวสำหรับคุมทั้งวาล์วด้านบนและวาล์วด้านด้านตรงกลางนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นสองโซนของของพื้นที่ไร่ไปเลย คือเผื่อว่าถ้าเกิดว่าใครดันไปปิดวาล์วตรงนั้นแล้วแล้วผมเอ่อไม่รู้อย่างเงี้ย ครั้งที่แล้วมันเกิดเหตุการณ์ก็คือ อ่ามีคนไปปิดวาล์วแล้วก็ ปั๊มออโต้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้เอาตัวเบรกเกอร์ลงมันก็เลยทำให้เกิดแรงดันน้ำแล้วก็ปั๊มมันก็เลยระเบิดพุ่งออกมาเลยตอนนี้ตรงหน้าปั๊มเนี่ยมัน ซ่อมมาแล้วเรียบร้อยแต่ว่ามันจะมีอาการน้ำซึมอยู่บ้างครับ อ่าจริงๆเนี่ยไอ้ไอ้ท่อเมนกลางเนี่ยครับ จริงๆผมจะเข้าตรงนี้ก็ได้แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าเข้าตรงกลางดีที่สุดผมก็เลยไปเข้าวาล์วตรงนู้น นะครับก็เลยกะว่าจะใส่ solenoid ตรงนู้นจุดหนึ่งแล้วก็ตรงกลางไร่จุดหนึ่ง โอเค เนี่ยครับบริเวณพื้นที่ที่เป็นอ่า สวนดาวเรืองกะว่าจะทำเพื่อเกษตรนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับ ผม สร้างไอตัวอาคารด้านบนไว้ เพื่อจะได้เอาไว้เก็บของแล้วก็เข้าห้องน้ำครับก็เลยให้ คนมาเจาะบ่อบาดาล อันนี้เป็นหน้าสองนิ้วครับเห็นบอกว่าค่าเจาะประมาณ ห้าพัน เขาเจาะเจาะลึกเจอน้ำอยู่ประมาณ สิบเมตรสิบห้าเมตรราวๆเนี่ยครับเขาก็จะหยุดเขาก็จะ ใส่ท่อร้อยไปให้เราแล้วก็มาใส่ปั๊มน้ำเองก็ถือว่าราคาดีทีเดียว
อันนี้ถ่ายถ่ายหรือว่าเช็คน้ำ ถ่าย เช็คน้ำ